สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง ดุ๊กดั๊ก Channel นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ดุ๊กด้วยนะครับ วันนี้นะครับดุ๊กก็จะมาพูดแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการสร้างช่อง YouTube แล้วก็การเปิดสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ ว่าทำอย่างไรทำไมถึงได้เงินจาก YouTube นะครับ ดุ๊กก็เพิ่งได้เงินจาก YouTube เมื่อวานเป็นเดือนแรกหลังจากทำมาก็ยาวนานนะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างช่องนะครับ YouTube เขาก็มีกฎต่างๆ นานาว่าจะต้องทำอย่างไรจะถึงสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนที่ดุ๊กทำก็ไม่คิดว่าจะได้ตั้งใจทำจริงๆจังๆหรอกนะครับ ก็ตอนนั้นไม่รู้อะ <laughs> ก็ทำทำไปเล่นๆ ก็มันได้ผลก็เลยแบบอ่ะก็ตั้งใจทำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองก่อน อันดับแรกนะครับ ซึ่งเราจะต้องเปิด เปิดช่อง YouTube ก็คือเราจะต้องมี Gmail แล้วก็ Password เนี่ย เข้าไปลงชื่อเข้าใช้ใน YouTube แต่ก่อนปกติเนี่ย ดุ๊กก็ไม่ได้มาไว้ลงคลิปลงนะครับ เราก็ไว้ไว้ดู ไว้ดูคลิปต่างๆของช่องอื่นนะครับ ครับ และเมื่อเรามีบัญชีอีเมล แล้วก็มี Password เนี่ย เราต้องจำให้ได้นะครับ ว่าเราสมัครอะไรไว้ จากนั้นเราก็ลงคลิปลงคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆนะ ดุ๊กก็ลงคลิปอยู่นานอยู่นะ กว่าจะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อันดับแรกเลยกฎหลักๆเลย เราต้องเอ่อมีผู้ติดตามในช่อง หนึ่งพัน คน อัพ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เราลงคลิปเนี่ยทุกคลิปเนี่ยรวมกันต้องมีจำนวนเวลาที่มีคนเข้ามาชมคลิปในช่องเราเนี่ยครบ สี่พัน ชั่วโมง ย้ำว่าครบ สี่พัน ชั่วโมง และมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเป็นต้นไปนะครับ เราถึงจะสามารถไปเปิดสร้างรายได้จากช่อง
Okay.
YouTube ได้นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนจะสร้าง YouTube หลักๆเลยที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ หนึ่ง เรามีแอป YouTube ก็คือ YouTube ที่เราใช้ดูทั่วไปนั่นแหละครับ แล้วก็เราจะต้องมีอ่า YouTube Studio YouTube Studio คืออะไร อันนี้เราจะไม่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 อธิบายเชิงลึกครับ แล้วก็จะพูดคร่าวๆ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะต้องมีบัญชี Google AdSense นะครับ เราจะทราบได้ยังไงนะครับว่าเราลงคลิปลงคลิปลงคลิปไปแล้วเนี่ย ชั่วโมงของชั่วโมงเวลาในการรับชมในช่องเราเนี่ย มีคนชมเอ่อ สี่พัน ชั่วโมงแล้ว ไม่ยากเลยครับ ในช่องของคุณเนี่ย ชั่วโมงการรับชมเนี่ยครบ สี่ สี่ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีเอ่ออีเมลจากทาง YouTube เนี่ยเข้าแจ้งเตือนเข้ามาโดยอัตโนมัติเลย หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ใน YouTube Studio เอ่อ YouTube Studio กับเอ่อแอป YouTube เนี่ยเราจะต้อง ลิงก์บัญชีเดียวกันนะครับ แล้วก็บัญชี Google AdSense แนะนำว่าไว้ไว้ทำหลังจากที่เราผ่านกฎเกณฑ์ในการที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ พอเราได้รับแจ้งเตือนอีเมลจากทาง YouTube ว่าเราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้วนะครับ เราก็จะไปทำการเปิดสร้างรายได้ในบัญชี Google AdSense นะครับ ในขั้นมันก็มีขั้นตอนลึกซึ้งละเอียด เยอะมากนะครับ ก็จะแนะนำทุกท่านนะครับ เข้าไปดูในช่องของคุณครูเสกสรรปั้น YouTube นะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปดูนี่แหละ ดูก็ศึกษาจากครูเสกสรรปั้น YouTube แล้วก็อีกคนหนึ่งที่แนะนำตอนนั้นดูก็ไม่รู้อิโนอิเนะอะไรเลยนะครับ ดูก็เคยไปถามพี่นิลุย Channel พี่นิลุย Channel คือใครนะครับ พี่นิลุย Channel คือผู้จัดการของพี่แพรวพราวแสงทอง พี่เขาก็ใจดีมากไม่หยิ่งเลยนะครับ ดุกทักแชทไปในเพจพี่นิลุย Channel ดุกก็ไปถามในส่วนที่ดุกไม่รู้ พี่แกก็แนะนำดีมาก ก็ต้องขอบคุณคลิป ในการสร้าง YouTube จากครูเสกสรรปั้น YouTube แล้วก็ขอบคุณพี่นิลุย Channel นะครับ ที่แนะนำในวันนั้น และเมื่อเราผ่านกฎเกณฑ์การสร้างรายได้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเข้าไปเปิดสร้างรายได้ใน Google AdSense เพื่อที่จะขอ PIN PIN เนี่ยมีกี่หลัก PIN มีหกหลัก เราต้องไปขอเขา แล้วก็ใส่ที่อยู่อะไรให้มันตรง ดุกขอไปตอนนั้นหกเดือน ไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงโควิดด้วยปีที่แล้วอ่ะ มันอยู่ในช่วงโควิดหกเดือนไม่ได้ แล้วดุกก็ทำงานเนาะ ได้เข้าทำงานในหน่วยงานหนึ่ง ก็แบบไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ ก็ปล่อยทิ้งช่วงไม่ได้ลงคลิปไปสี่เดือนนะครับ ดุกก็เลย เข้าไปเช็คดูใหม่ อ่ะหกเดือนแล้วยังไม่ได้ ก็เลยขอไปใหม่หนึ่งเดือนได้ ดุกก็เพิ่งเนี่ย เพิ่งได้รับมานะครับ นี่จะเป็น จดหมายจาก Google AdSense นะครับ คือพินหกหลักที่เราจะมาป้อน เพื่อให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีเรา เพื่อยืนยันว่าเนี่ยเราจริงๆนะ เราเป็นเจ้าของช่องจริงๆนะ อะไรประมาณนี้ และนี่นะครับก็คือ รหัสพินจะอยู่ข้างในนี้นะครับ พินมันจะอยู่ข้างในนี้ พินจะอยู่ข้างในนี้นะครับ พินก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ ใช้เวลานานบางคนที่เห็นเขาพูดมานะครับ ก็บางคนก็สองสามเดือนสี่เดือน ก็เหมือนดุ๊กไงครับหกเดือนยังไม่ได้รับ เลยขอซ้ำไปครั้งหนึ่ง ก็เลยได้ ได้มานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะ แล้วแล้วก่อนที่เราจะได้เงินเนี่ย เราต้องมีรายได้ในช่องเนี่ยครบหนึ่งร้อยเหรียญก่อนนะครับ เราถึงจะโอนเงินให้เรา หลายๆช่องเขาก็อธิบายไว้ละเอียดมากนะครับ ก็ไปหาดูได้ใน YouTube นะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดุ๊กก็ต้องขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามช่องดุ๊กแล้วก็รับชมคลิปดุ๊กนะครับ ก็ ใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ดุ๊กด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นิดเดียวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ถ้าดุ๊กมีโอกาสดุ๊กจะศึกษาข้อมูล แล้วก็มาทำคลิปลงช่องในการทำ YouTube ต่างๆ ว่ามีรายละเอียดที่สำคัญในการสร้าง YouTube ยังไงนะครับ วันนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้